สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราพาท่านผู้ชม มาเที่ยวนะครับที่อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะครับ โครงการชลประทานบุรีรัมย์นะครับ ช่วงฤดูฝนนะครับก็จะทำให้น้ำนะครับมีปริมาณมากนะครับ มาน้ำก็จะติดกับขอบของสันเขื่อนนะครับมีทาง รถวิ่งนะครับรอบสันเขื่อนก็จะเป็นทางรถจักรยานนะครับที่สามารถปั่นได้ ประชาชนก็สามารถมานั่งเล่นนะครับมานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับบรรยากาศก็ดีนะครับ หญ้าก็สีเขียวขจีเลยนะครับฝนก็จะตกบ่อยนะครับช่วงนี้นะครับ ถือว่าน้ำมีปริมาณมากนะครับปีนี้ไม่แล้งเหมือนปีที่ผ่านมานะครับ เราจะถ่ายให้ท่านผู้ชมนะครับได้เห็นรอบๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับ น้ำก็เหมือนกับทะเลสาบน้ำจืดเลยนะครับ เนี่ยนะครับน้ำก็จะ เอ่อล้นนะครับมาถึงนี่แล้วนะครับ ใกล้จะถึงทางเดิน แล้วนะครับ มีคนมาตกปลาด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับนั่นครับขวามือหนึ่งคนแล้วนะครับตกปลานี่คือเป็นทางเดินนะครับศาลานั่งตากลมชมวิวนะครับ เนี่ยนะครับ ถือว่าบรรยากาศดีมากเลยนะครับในช่วงนี้นะครับ ตกปลาได้นะครับ โอ้น้ำเยอะมากนะครับท่านผู้ชม วิวก็สวยนะครับมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ดูไกลๆก็เหมือนกับทะเลเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับศาลา นั่งพักผ่อนหย่อนใจทางเดินนะครับมีดอกไม้ปลูกด้วยนะครับ โอ้สวยงามนะครับมีการตัดตกแต่งหญ้า ให้สามารถตั้งนะครับ ในพื้นสนามได้นะครับนี่คือป้ายของ อ่างเก็บน้ำนะครับห้วยจระเข้มากก็จะมี จระเข้ นะครับ2ตัวนะครับ อยู่ด้านหน้าป้ายด้วยนะครับนี่ครับน้ำก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ภายในอ่าง น้ำก็จะใสมากนะครับเป็นน้ำที่ บริสุทธิ์นะครับน้ำที่มา จากธรรมชาติมาจากฝนนะครับ ที่ไหลเข้าสู่ สันอ่าง แล้วก็ไปผลิตเป็นน้ำประปานะครับหล่อเลี้ยง ประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ถือว่าเป็น แหล่งนะครับ เป็นหัวใจของจังหวัดบุรีรัมย์เลยก็ว่าได้นะครับ พาท่านผู้ชมเดินเที่ยวนะครับรอบๆนะครับ ขวามือก็จะเป็นห้องน้ำใหม่นะครับที่สร้างขึ้นนะครับมีการแบ่งโซนอย่างชัดเจน เป็นห้องน้ำที่คอยบริการนักท่องเที่ยวนะครับ ก็อยู่ที่กับ ห้องอาหารนะครับที่ทำการของ โครงการชลประทานนะครับ ห้องประชุมนะครับ ผมมาเที่ยวนะครับ ฝนก็ตกพอดีเลยนะครับ ฝนตกปรอยๆนะครับ มานี่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวจุดต่อไปผมก็จะขี่รถนะครับ ขับรถชมวิวนะครับ ให้ท่านผู้ชม ได้เห็นกันนะครับ รอบสันอ่างว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ยนะครับ นี่คือด้านล่างของรอบสันอ่างเก็บน้ำนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกัน มีป้ายบอกด้วยนะครับ ว่าไปจังหวัดไหนได้บ้างนะครับ ตรงไป นางรอง นครราชสีมาไปกรุงเทพได้นะครับ <coughs> สองฝากทางนะครับ ก็จะมีการทำนากันนะครับ มีประตูระบายน้ำนะครับ อยู่ด้านซ้ายนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งประตูระบายน้ำนะครับ เมื่อน้ำล้นสปริงเวย์นะครับ ก็จะสามารถระบายน้ำ นะครับ ออกทางประตูระบายน้ำนี้ได้นะครับ ขวามือที่ทุกท่านเห็นนะครับ น่าจะ มีโครงการใหม่ๆมานะครับกำลังสร้างอยู่เลยนะครับ มีเครื่องจักรกลขนาดใหญ่นะครับ รถ เกรดรถแมคโครนะครับ คนงานก่อสร้างนะครับกำลังก่อสร้าง มีการนำต้นไม้นะครับ มาลงปลูก เป็นต้นไม้ ขนาด กลางๆนะครับ น่าจะทำเป็นสวนหย่อมที่วิ่งเล่นนะครับ ให้ประชาชนมานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เนี่ยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นป้ายนะครับ ป้าย ของโครงการชลประทานบุรีรัมย์นะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะครับ ก็จะประดับตกแต่งนะครับ มันเป็นโครงเหล็กนะครับ เหมือนกับปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับ เมื่อมีกิจกรรมวิ่งมาราธอนนะครับ ก็จะมา วิ่งรอบสันอ่างเก็บน้ำนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาเที่ยวถึงบุรีรัมย์นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ